ข้อ ยี่สิบห้า ค่ะ
Number twenty-five. Your money will be refunded soon. A. I'm not going to the bank. B. When exactly? C. We must set up an emergency fund.
ข้อ ยี่สิบห้า ค่ะ โจทย์ให้มาคือ Your money will be refunded soon บอกว่าเงินเนี่ยนะคะจะ will be refunded ก็คือจะถูก refund หรือว่าถูกคืนให้นะคะ เร็วๆนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเออใน choice ที่เขาให้มานะคะ ข้อแรก I'm not going to the bank ฉันเนี่ยไม่ไปที่ธนาคารหรอกนะ ข้อ B ค่ะ when exactly เออเมื่อไหร่อ่ะ ข้อ C ค่ะ we must set up an emergency fund เราเนี่ยจะต้องเหมือนเอ่อมีนะคะ ตั้งกองทุนที่มันเป็นกองทุนสำหรับเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะ ทีเนี้ยแต่ละตัวเนี่ยก็คือดูอย่างข้อ A กับข้อ C นะคะ ก็คือมันจะมีคำที่เกี่ยวข้องกับทางการเงินเนาะ คืออาจจะเป็นตัวที่เอามาลวงเราได้ เพราะว่าโจทย์ของเราเนี่ยเขาให้คำว่า your money นะคะ ทีนี้ถ้าใครฟังไม่ดีหรืออาจจะหลุดไปเนี่ย อาจจะคิดว่า เอ๊ะ the bank เอ๊ะ ก็ money ก็น่าจะเกี่ยวกับ bank ไหมนะคะ หรือว่า emergency fund fund ที่แปลว่ากองทุนนะนะ เอ่อ แล้วก็มันก็จะเสียงก็คล้ายๆกับ refunded ด้วยนะคะ ก็ A กับ C เนี่ยก็คือเป็นข้อที่เหมือนเขาเอามาลวงเรานั่นเอง เอ่อ ข้อ ยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ โจทย์มันดูเป็นโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยไม่ใช่ประโยคคำถามเนาะ เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ว่าแบบเดี๋ยวจะมีการคืนเงินอีกในระยะเวลาไม่นานนะคะ ข้อ B เนี่ยเขาก็เลยเหมือนถามเหมือนเป็น response ไปว่าเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่อ่ะ ขอที่แบบแน่นอนได้ไหม exactly คือแบบแน่นอนนะคะ ดังนั้นคือเขาต้องการระยะเวลาที่แน่นอนว่าเมื่อเราเมื่อไหร่อยากจะคืนเงิน คือ keyword คือมันอยู่ตรงนี้คำว่า soon เร็วๆนี้ เขาก็เลยอยากรู้ว่า เอ๊ะ exactly เนี่ยมันคือคำว่า soon เนี่ย exactly มันคือตอนไหนนะคะ ข้อ ยี่สิบห้า ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องค่ะ คือข้อ B ค่ะ when exactly